สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ ผมก็มา เดินมาในป่านะครับ เป็นป่ารกมากนะครับ วันนี้นะครับ เดินมาเหนื่อยมากเลยนะครับเนาะ
ครับ
มาเจอมิ่มนะครับ มาเจอมิ่มนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็ขวางตะเวนนะครับ ก็ รังก็ เดี๋ยวรอดูน้ำหวานนะครับ ว่าจะมีไหมนะครับ เดี๋ยวไป ดูรังกันเลยครับ ครับนี่นะครับ เหยียบ อุปกรณ์ก็ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมจะทำยังไงนะครับ กล้องอาจจะสั่นขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมต้องเคลียร์พื้นที่ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่แหละนะครับ เดินมาตั้งเหนื่อยเนาะนะครับ
ครับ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 
นู่นนะครับ เดินมา
นู่นจากทางวัดนู่น
นู่นออกทางนู่นนะครับ
ก้างนี่
เดินมาลุยมาเอาไม้นี่ดัน
คันเลย
หญ้าดันอะไรมาคันด้วยนะครับ
นะ เลย
มีน้ำหวานไม่มีก็ขอเลยนะครับ เพราะว่าเหนื่อยนะครับ มีไข่มีอะไรก็เอานะครับ
คุยกัน คุยกัน มาเดี๋ยวผมจะช่วยทาง เดี๋ยวผมจะช่วยทางครับ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะครับ
นี่มันเป็นเยี่ยอยู่ครับ
เป็นนิ่มนะครับ ไม่ใช่ผึ้งนะครับ
รอเจรจากับมันตอนนี้มันจะน้องต่อ ให้ไปหาต่อล่ะ เริ่มแตกแล้วเริ่มแตกแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวเขี่ยดูก่อนนะครับ โอ้หัวน้ำหวานนะครับ พอดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอดูกล้องก่อนไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องถือให้นะครับ ครับ นี่นะครับ จะเอาสดๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อันนี้ใส่โทรศัพท์นะครับ มาเดี๋ยวเริ่มนะครับ
มาป่าก็ต้องใส่เงิน
ตากล้องกลัวนะครับ ตากล้อง เห็นไหมครับ เห็นหน้าเห็นตาไหมครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับ หัวน้ำหวานนะครับ ก็ รังก็ดีอยู่นะครับ สุดยอดอยู่นะครับ จิ๋วนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับ
เอาเรื่องว่ะ
ครับ ก็เดี๋ยว ออกไปข้างนอกนะครับ หรือจะอยู่ข้างนี้อยู่ในนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมุดป่าไปอีกนะครับ ดูนะครับผึ้งบินวนเต็มเลยนะครับ
นิ่มนิ่ม
ครับ ครับ ตอบไว้ครับ ครับท่านผู้ชม เจออีกแล้วนะครับรังหนึ่งครับ รังก็เล็กอยู่นี่นะครับ นี่เอาลงนะครับ เดี๋ยวเขี่ยให้ดูนะครับ
อู้น้ำหวาน
โอ้รังเท่ากันเลยนะครับ
แต่ไอ้นี่มันอันนั้นเยอะเยอะกว่าเดิม
ได้2 รังเลยนะครับ
ไม่มีถุงใส่เฉยๆไม่มีถุงใส่
จิ๋วแต่แจ๋วเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับ นี่นะครับ
มัน
อ่ะสต็อปไว้เลยครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เหนื่อยนะครับ ก็เลยมานั่งพักก่อนนะครับ นี่นะครับ ทีมงานเรานะครับ ทีมงานดัมซิ่งดินด่วนนะครับ อันนี้ก็เถ้าแก่น้อยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ สุดยอดอยู่นะครับเนาะก็ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามนะครับ ต้องกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตอนที่ผมอัพคลิปลง YouTube นะครับ หรือ ไป
เขาเห็นเบิดแต่
หาผึ้งมิ่มนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ